สวัสดีครับบ่าวเบี้ยวนะครับสวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีจ้า
ครับหลังจากที่ไปหาหน่อไม้มาเนาะครับ ว่าสิไปพาแม่ไปเก็บผักนอกท่านครับพี่น้อง
จ้า จ้า ไปเก็บผักนอกกันกับบ่าวเบี้ยว
ครับเก็บนอกพอได้กินเนาะแม่ คันได้หลายก็จะเอาไปขายน้ำหน่อไม้เนาะครับที่ว่าหน่อไม้ที่หามาเมื่อนี้นะครับ
เรามีไปน้านี่ละจ้ะ <laughs> ได้หลายพ่อเนาะ
ตื้มกันไปปะ
ได้สมากินกับป่นนี่นะ
หาหน่อไม้นะครับ ไปเหมือนกันครับ
<laughs> ไปจ้า
พี่
โอ
ครับ
บ้าน้ำ
้ผักนอก
พี่บ้าน้ำ
โอ้โถโถโถ
ผักนอกมันบ้านไหนแม่
ผักนอก นี่จ้าผักนอกงามงาม
ผักนอกหรือว่าใบบัวบกเขานี่เนาะแม่นไหมแม่
ผักนอก จ้าแปลว่าผักนอกน้าเขานี่ละจ้า
ผักนอกนากันครับพี่น้องโอ้พี่ครับ
หลายหลาย
ครับ
ต้องขุดเอาดิเอาเดี๋ยว เอาคนขุดเอาดิ
ว่าเก็บได้อยังได้แม่
นะ
เก็บได้อยัง
ดึงเอาได้ปะ
ให้พี่น้องเบิ่งไกลๆได้แล้วบ้านนะ
ครับ
เดี๋ยวจ้าผักนอกจ้า งามงามเพราะว่า เป็นหัวตะปงนะ ช่วงนี้น้าปัง น้าปังนี้น้ำนี้ยังเลยเป็นหัวตะปง ผักนอกน้าเขาเลยละจ้า
เอาไปกินกับป่นกับอะไรก็ได้นะแม่
จ้ากินกับป่นกับลาบ ลาบ
เป็นสมุนไพรพร้อมเนาะ
เนื้อลาบยังเป็นกินแซ่บเลยต้น
นอกนี่เป็นสมุนไพรพร้อมนี่ครับพี่น้อง
ลาบ จ้า
นะครับมาเบิ่งกับน้ำเบาเบี้ยว <laughs>
นี่ครับพี่น้อง เกิดอยู่ข้างเถียงนาหน่อย เห็นนะครับพี่น้อง ค่อยๆเก็บไปเนาะครับ
จ้าเก็บเร็วพอได้เด้มันเคี้ยมันขาดจ้ะเป็นเคี้ยเด้
เถียงนาหน่อยโอ้มีผักธรรมศาสตร์นะครับ
นี่จ้ะ ผักธรรมศาสตร์ฮะ
ธรรมศาสตร์เฮานะครับผักนอกหรือว่าผัก ใบบัวบกนะครับผักบัวบก
เก็บ กินกับลาบ
นะครับเดี๋ยวเก็บไปเรื่อยๆนะครับน้อง
จะดึงมาหลดจ้ะ <laughs> ดึงมาแล้วมาเรียกเอาเทิงๆก็ได้จ้ะ แล้วเขาก็ไปล่าง ไปล้างอัน เคี้ยไปเคี้ยมันเคี้ยเคี้ยงามแบบนี้
ครับ น้อง
นะครับพี่น้องนี่นะครับเดี๋ยวลองไปเบิ่งกันไปนะครับ
ไปจ้า เดี๋ยวจ้าผักนอกนะเขาละจ้า
นะครับแม่ว่าเป็นยาสมุนไพรบ้างครับแก้ซ้ำในแก้นี่ได้นะครับ
งามงาม <laughs> แต่ตำไหนล่ะก็กินกับลาบน้ำเนาะจ้า
นะครับพี่น้องเราหาเก็บผักครับแล้วครับไปน้ำหมดแล้วครับ
ไปจ้า
นี่แหละครับบรรยากาศหัวแรงนะครับ บรรยากาศ อยู่ทงไฮทงน้าเนาะ ไปครับ
ครับพี่น้อง
จ้าหลายหลายจ้า เต็มคันแท้อยู่ นี่ไปเมิดจ้าน้าน่ะ นี่เราจ้าน้าก็ได้นี่น้ำนี่ละ เห็นไหมปลายน้าเขาเนี่ยละจ้าผักนอก ผักนอกน้าเขาแล้วจ้าว่ามันผักนอกปลูกไม่ได้ปลูกจ้าเกิดเองนะ
ธรรมศาสตร์ครับ
เกิดเองธรรมศาสตร์เลยจ้า เกิดธรรมศาสตร์ผักธรรมศาสตร์เลย เกิดเองเลย
นี่ครับ
โอ้จุ่มนี่งามเนี่ยเนาะโอ้มึงดูพุ่นน่ะ
จุ่มจุ่มครับ
จุ่มจุ่มโอ้ ตอนนี้ มันเป็นเคีย ดูจ้ะโอ้ งามนี่ กำลังงาม โอ้โหโหโห กำลังงามกำลังงาม โอ้ โอ้มึงดูพุ่นน่ะขึ้นมา
โอ้โห
โอ้ ขึ้นน่ะขึ้นน่ะ โทษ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 
เป็นปุ่มเลย
เอ้ยเป็นปุ่มฮะเนี่ย พุ่นน่ะซ้อนนี่ โทษโทษโทษ งามกระดอก
ครับ
งามนี่เนาะ ซ้อนนี่พุ่นน่ะมึงดู พุ่นน่ะ
ครับพี่น้อง จะกลับแล้วนะบ่าวเบี้ยว
ไปครับ
มาแล้วจ้า
เอาละครับพี่น้องมันเลย ได้เต็มกระตาแล้วครับ
เต็มกระตาแล้วจ้า
เดี๋ยวไปล้างแล้วก็ไปแพ็คขายเนาะ
โอ้แพ็คขายรถบ่จ้าล้างกันจ้าเที่ยได้หลายกับบ่าวเบี้ยวก็สิว่าสิไปขายบ่บ่าวเบี้ยว
โอ้ เอาไปขายน้ำตัวแม่เนาะมันหลาย
<laughs> หลายอ่ะเตี้ยกินบ่ไหวเตี้ย อันละกิน หลายโพดเตี้ยไปขายน้ำ ให้บ่าวเบี้ยวไปขายน้ำเตี้ย โอ้ล้างงามงามจ้ะ โอ้ขาวซั่ว โอ้ถุงมาใส่ได้บ่าวเบี้ยว
ครับ
ถุงมาใส่
เดี๋ยวแม่ล้างก่อนเนาะครับ
<laughs> ล้างก่อนจ้า ล้างก่อนเด้อจ้า
โอ้ล้างแล้วขาวดีเนาะมันแม่
ขาวเพราะว่าเพิ่นบวกเด้เพิ่นถือฝนตกฝนตกมานี่มัน
ครับ
ยืดรถเนี่ย
เดี๋ยวให้แม่นั่นล้างแล้วเราแพ็คใส่ถุงเนาะครับ
จ้า
เดี๋ยวไปขายน้ำกันนะครับแม่ล้างก่อนครับ
นะครับ
<laughs> ล้างแล้วละจ้าเสบ่าวเบี้ยวไปขายกันจงไว้สิกินกับป่นน้ำเยอะเอาไปบ่าวเบี้ยวไปขายน้ำกันได้หลายเยอะเนาะบ่าวเบี้ยวเนาะ
ครับ
เอาไปขายน้ำเนาะ
หน่อไม้บ่าวเบี้ยวก็ได้5 ถุงบ่
บ่าวเบี้ยวได้จักถุงละบ่าวเบี้ยว
5 ถุงครับ
โอ้ เฮ็ดหลายๆ
ถุงละ20 บาทเอามาหนึ่งเนาะ
ถุงละ10 บาทเฮ็ดหลายๆรถผักนอก กับป่นกับลาบ นอกงามๆจ้า มัดบ่ครับบ่าวเบี้ยว
ครับ
<laughs> โอ้เขียยาวเลย ได้หลายหลายจ้า10 บาทจ้า10 บาทผักนอก 10 บาทจ้างามๆจ้า
งาม
โอ้ได้4 ถุงอยู่ดอกตี้
ครับ4 ถุง5 ถุงดอก
สี่นะ
4 ถุงนะแม่เนาะพี่น้องมาหลายๆแล้ว
จ้า
ขายถุงอะไรก็แม่นะ
10 บาท
โอ้แม่ขาย10 บาทนะครับขายได้คือ
<laughs>
พี่น้องคนได้กินกับป่นเนาะ
ขายก็10 บาทจ้า เนี่ยจ้า
นะครับนี่นะ
จ้า
รายได้เล็กๆน้อย
<laughs> โอ้ งามนี่
นั่นแหละครับ มื้อนี้ก็ จ้า กับแม่ก็แพ็คของเรียบร้อยแล้วครับ บัดนี้ครับ จ้า เอาแม่เอาหน่อไม้ใส่เลย
ใส่กันเด้อจ้า
ครับ
ถุงละ 20 บาทจ้า
ถุงละ 20 บาทเนาะ พอดีดอกนะครับพี่น้อง
เออ บ่าวเบี้ยวเฮ็ดแม่ ไหน
อันนี้บ่ต้องมัดบ่แม่ แม่บ่มัดถุงบ่แม่
มัดก็ได้ เอา
มัดซ้ำจะค่อยบ่ นั่น ค่อยบ่เกี่ยว
เออ มัดนั่น
นี่ผักนอกแม่ครับ จ้า ถุงละ 10 บาท โอ้ แม่เห็นหลายๆ เลยต้นไหนแม่ ผักตัวนี้เป็นอันผักไอ้นอกหรือว่าผักไอ้
ใบบัวบก
ใบบก ใบบัวบกเนาะ แก้ช้ำในพร้อมนั่นแหละครับพี่น้อง เป็นยาแล้วก็กินกับป่นกับ
จ้า
ลาบแซ่บนะครับ
จ้า
พี่น้องเพิ่นนิยมกินอยู่นะครับ
เฮาเนี่ยจ้า
ผักธรรมชาติครับ
ธรรมชาติ
ธรรมชาติเฮาเลย
ตั้งเกิดถืกฝนนี่เกิด
โอ้ เนาะ ล้างแล้วก็สะอาดดีนะครับพี่น้อง
โอ้ นี่
ไปครับ ไปครับ
ไปหาถุงอยู่
บ่าวเบี้ยวจะเอามันเบอร์รี่ไปแจกพี่น้องพร้อมนะครับ พี่น้องในหมู่บ้านให้เพิ่นกินเลยครับ ตอนนี้จะเอาไปแจกเลยครับ
แจกแฟนคลับเลยบ่
แจกกันพี่น้องเพิ่นเลยครับ แฟนคลับเลยครับ ในหมู่บ้านนะครับ นี่แหละครับ จะไปขายของมื้อนี้ครับ มีหน่อไม้กับผักนะครับ ผักที่ไปเก็บกับแม่นะครับ นั่นแหละครับ คลิปนี้บ่าวเบี้ยวก็สิฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ จังใดก็ฝากพี่น้องไว้นำเด้อนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นของขวัญและกำลังใจให้คลิปต่อไปนะครับ จังใดก็ฝากพี่น้องไว้นำเด้อนะครับ คลิปนี้ลาพี่น้องส่ำนี้นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า